ตุ่มที่หกมืดนาน skip แดง เอาหน่อยอ่า <laughs> ข้าคือโนหนึ่งของวงการกาชา <laughs> สามตัว มาสามตัวเป็นไงเล่า The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ Level Up ใครที่กำลังมองหาการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์พร้อมสอนเล่นหลังการขายแล้วไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ยก็ที่นี่เลย Level Up โคราช เล่นเกมการ์ดให้สนุกแล้วมา Level Up ไปพร้อมกัน เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมเจ็ดบาทกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยทางตัวเกมเจ็ดบาทนะครับเขาก็ได้มีการ collabo ตู้ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามาเลยกับ collabo เจ็ดบาป X Overlord นะครับใครที่เคยดูอนิเมะ Overlord เนี่ยก็คงจะชอบนะครับเพราะว่ามีทั้งท่านอายแน่นอนพระเอก แล้วก็มีอันเบโดนะครับเป็นคนข้างท่านอาย นะครับแล้วก็มีตัวของแชนเทียนะครับแล้วก็โคคิวทัสนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้อารักขาของท่านไอนั่นแหละนะครับท่านไอซ์จอมมารโครงกระดูกสุดเท่นะก็เป็น collabo ที่เหนือความคาดหมายมากๆ เพราะว่าก่อนที่จะ collabo เรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้ออกไททันมาล่าสุดใช่ไหม คือมันออกไปไม่ไม่นานมานี้เองอะ <laughs> ที่ผม cover เพลง <laughs> จำได้ไหมจูบูเดเซจูบูยีจูบูเยเกอ แล้วมันก็ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ collabo คือแบบจะออก collabo ไปไหนอะเกม เกรงใจกระเป๋าเงินผู้เล่นบ้างนะอ่ะในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดหกร้อยเพชรคือถ้ามันไม่ครบสี่ตัวเนี่ยจริงๆแล้วไอตัวของโคคิวทัสเนี่ยมันแจกฟรีแต่ถ้ามันไม่ครบสี่ตัวในกาชาเนี่ยเราจะเปิดให้มันครบละกันแต่ถ้าออกทุกตัวแล้วยกเว้นโคคิวทัสเนี่ยก็จะหยุดนะ
Okay.
แต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้หนึ่งการันตีมาแน่นอนช่วงนี้ดวงตึงด้วยนะครับอยู่กับอาเจเฟสุดขาวจั๊วคนนี้ด้วยนะครับสุดจะเบิ่มเบิ่มคือลือมันต้องมาแล้วหรือเปล่าตัวอวยที่ผมอยากจะได้เนี่ยโอ้โหนี่เลยไปดูตู้กันดีกว่าตัวอวยเนี่ย <laughs> นี่เลยนะครับอัลเบโตนะครับก็เป็น ก็เป็นตัวอวยกับ skin เบิ่มเบิ่มคือลือที่ผมอยากจะได้ที่ผมเคยโพสต์ไปในชุมชน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแชนเทียนะครับแชนเทียตัวนี้ก็อยากจะได้เหมือนกัน ก็เป็นสองสาวในตู้นี้นะครับส่วนสองหนุ่มกันบ้างเริ่มกับท่านไอซ์อูนโกรนะครับเป็นสายผมว่าดูจากทรงแล้วมันน่าจะเป็นสายแบบสาย debuff สายป้องกันดูจาก passive แล้วน่าจะเป็นสายป้องกันด้วยสาย debuff ด้วยอันนี้คือยังไม่รู้นะยังไม่เคยเล่นไงแต่เห็นบอกว่ามันลด damage ที่สร้างใน พี พี ใช่ไหมก็น่าจะเป็นสายป้องกันหรือเปล่านะครับแต่ก็จะมีเพิ่ม damage ด้วยนะส่วนโคคิวทัสตัวนี้เป็นสาย พี วี อี นะครับจาก passive นะ เมื่อตัวเองใช้ skill ใน พี วี อี เนี่ยก็จะมีการถอน debuff ด้วยนะครับเอาไปลงพวก boss ได้ นะฮะส่วน skill ก็ถือว่าแรงอยู่นะถือว่าแรงนะแต่ว่าลง PVE ดีกว่าส่วนสามตัวนี้น่าจะเป็น PVP นะครับน้องเชนเทียว่าไงเชนเทียตัวนี้ก็เป็นสาย buff เผ่าไม่ระบุนะก็ต้องมีสามตัวนั่นแหละจานถ้าจะลง PVP คือต้องมีสามตัวเนี้ยผมว่ามันน่าจะตึงแน่นอนทีมทีม Overlord น่าจะมา ส่วนตัวอื่นในตู้กันบ้างอะตัวอื่นในตู้ก็ถือว่าเป็นความหยาบ <laughs> เป็นความหยาบในตู้นี้นะครับมันจะมีตัวที่ดีๆโอ้โหไม่มีเลย ไม่มีอามินานาชิที่เป็นตัว sup ที่ดีแล้วก็อาเธอร์เขินๆได้อาเธอร์แดง ซาริเอลเป็นตัวลิงก์ได้ ก็น่าจะมีสามตัวนี้มั้งเออมีทรามิเอลด้วยใครที่ต้องการหาทรามิเอลไปใบ้ skill เนี่ยก็ใส่เป็นตัวลิงก์ได้ส่วนตัวอื่นเฉยๆมากนะครับมาเราก็มาเปิดตั๋วฟรีกันดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงตั๋วฟรีเราจะเปิดหนึ่งตูมฟรีๆก่อนแล้วเราไปรับในกิจกรรมกี่ใบนะก็เป็นยี่สิบกว่าตั๋วพอดีเปิดได้ตูมหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก่อนจะไปเปิดเพชรนะไปก่อนอื่นเลยเปิดตูมแรกกับตั๋วฟรีกันก่อนละกันใครที่คิดว่าแบบอืมวันนี้พี่ต้องเกลือแน่นอนเพราะว่ายูกิพี่มันระดับเกินหน้าเกินตาผมไปแล้วเนี่ยก็ฝากทุกคนกระทืบไลค์เลยคลิปนี้นะเกมเจ็ดบาทแปดบาทต้องกระทืบไลค์กาชาเลยแต่กระทืบไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่าแบบใครมันจะเกลือเนาะเออตู้ collab มันไม่มีใครเกลืออยู่แล้วเออเดี๋ยวทุกคนดูเนี่ยว่าวันนี้ มาแน่คือแบบมาสักสิบตัว collabo <laughs> จะกระซิบทำไมอ่ะมาก็นะผมอัดแล้วใช่ไหมเนี่ยอัดแล้วเนาะพูดมาตั้งนานมากับตูมเลขของตั๋วฟรีไง คือโปรยก่อนเลยละกันอ่าเกมเสียงดังจัด <laughs> ลดเสียงเกมก่อนดังเกินไม่โดนต่อยด้วยนะครับว้าวุ่นแน่นอนไม่โดนต่อยเนี่ยยกกลับไปได้ด้วยแปลงร่างสองซะด้วย เอ๋ยดึงเลยเป็นสีทองอยู่นะ สีทองก็นี่เกลือไปเลยสีทองโปรยไปเลยมาเดี๋ยวเราไปรับตั๋วฟรีกันก่อนดีกว่านะครับในอีเวนต์นะเนี่ยมันจะแจกตั๋วฟรีถ้าเราเปิดกาชาสามครั้งขึ้นไปก็จะได้ตั๋วฟรี มากี่ใบสองใบก็ครบพอดีนะครับแล้วก็ได้ตัวฟรีอย่างโคคิวทัสมาด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วมันได้ตัวฟรีไงคือมันเป็นตัว PVE ที่แจกฟรีคือน้องจะมาบังเจ๊ทำไมเนี่ยเอ้ยน้องตัวนี้ไงที่เป็นตัวเชนเทียผมอยากได้นะคือต้องมาแล้วเปล่าเปิดกันต่อนะครับกับตั๋วฟรีอีกหนึ่งตูมสิบใบ ไปครับผมก่อนจะไปเปิดเพชรนะครับตั๋วฟรีตูมที่สอง มาตูมที่สองก็ยังไงก็ท้องฟ้ามืด ก็ท้องฟ้ามืดแปลงร่างสองสคริปทอง มันมืดตึ๊บโดนต่อย โอเค โปรยเกลือตึงๆสองตูมมา มาเปิดเพชรกันดีกว่านะครับ ตูมที่สาม ไปครับผมกับเพชรนะครับตูมที่สามเปิดเพชรครั้งแรกในวันนี้ มีหมูฮอกด้วยท้องฟ้ามืดขยันเก่ง ขยันมืดเก่งซะด้วยแปลงร่างสองยังไงสคริปทองโดนต่อยเลย โอ้โหเกินตูมสามมาก็ไม่มี เอส อาร์ เลยเลย ไปตูมที่สี่ไปครับ เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนเออท้องฟ้าสว่างมีหมูฮอกอีกแล้วถือกิ่งไม้ซะด้วย skip เลยอย่างนี้โอ้โห เอส อาร์ ไม่ออกจริงหรอ ตูมสี่ เอส อาร์ ไม่ออกจริงหรอเพื่อนไปตูมที่ห้าตูมที่ห้าไงตูมที่ห้าก็มีหมูฮอกเอ้ยกระพริบตาดาบหักกระพริบตามีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอยู่นะว่าไง โอ้โห เอส อาร์ ก็ไม่ออกจริงหรอคือออก เอส อาร์ เขินๆหน่อยก็ได้คือเกมจะไม่ออก เอส อาร์ เลยหรอตูมที่หกมายังไงตูมที่หกมืดนาน skip แดงเอาหน่อยอ่า <laughs> ป่ามาแปลงร่างสามป่ามาสะท้อนด้วยครบสูตรสามตัวขึ้นไปเปล่า คือขอสามตัวขึ้นไปควงดาบเล่นเลยทุกอย่างสุดหมดอะตอนเนี้ยคือ max หมดเลยมีทั้งดาวตก skip แดงท้องฟ้าสว่างป่ามาแปลงร่างสามดาบเหล็ก ครบเลยยังไงสี่ลุงด้วยสามตัวเปล่าเกม คือต้องสามตัวแล้วป่าช่วยหนูหน่อย มา นี่ไงป่าบอกว่าข้าคือโนหนึ่งของวงการกาชา <laughs> คูเอลซัน เอ้ยหน้าไม่ระเบิด ระเบิดขอสามตัวเกม สามตัว มาสามตัวเป็นไงเล่า <laughs> ตัวเลขก็ เอส อาร์ เลย เอส เอส อ่ะ bye bye <laughs> โอเคโกเทอร์ในตำนานสีแดงด้วยนะครับเป็นโกเทอร์แบบสมัยหนุ่มๆตอนเกมเปิดมาตัวที่สองนะครับตัวที่สามมันน่าจะอยู่แบบกระจุกประมาณสักห้าสักหกป่ะไซมอนเฮาเซอร์ เอส อาร์ โอเค ไซมอนต่อตัวนี้ป่ะ เอส อาร์ ตัวที่สองในคลิปนี้ยังไงล่ะโอ้ป่าแดง
What the hell?
โอ้ป่ามาจริง ป่าแดง ทำจริงป่าแดงตัวเก่าเก่าเกิกยังไง
โอ้ย
เออวู้เอาไปโดทุกคน โอ้ โอ้เจ๊ โอ้เจ๊เจ๊ก็เป็นสายทอนนะแต่แบบ อันเบโดมาคือแบบคือลือปีศาจขาวบริสุทธิ์คือขาวจั๊ว
เฮ้ย
มาไงบอกแล้วไง มา มาจริงนะโอ้โหเกือบแบบใจตุ้มๆต่อมๆตั้งแต่ไอโกเทอร์แดงกับป่าแดงออกนี่แบบตูนี่ยืนขึ้นเลยเมื่อกี้ อันเบโดนะครับโอ้โห ยังงาม ของดีเดี๋ยวไอ้ skin เจอกัน skin ที่ผมโพสต์ในชุมชนเจอกันแน่นอนนะครับคือไม่ nerf ด้วยขอบคุณทางเซิร์ฟเอเชียที่มันไม่ nerf <laughs> ไปตูมที่หกป่ะเอาลืมตูมเลย เกินไปตูมที่เจ็ดเออตูมที่เจ็ดเลขเจ็ดนำโชคไงมาตูมที่เจ็ดเลขเจ็ดมันนำโชค มาครับท้องฟ้าสว่างเอาหน่อยดาบเหล็กท้องฟ้าสว่างดาบหักดิไม่ใช่ดาบเหล็กโอ้โหโดนต่อย เค โอเค แต่ขออัลเบโดสักแบบสัก ulti หกไหม มาตุ่มที่แปดขออีกมันต้องมาอีกหมูฮอก หมูฮอกมาอ่าท้องฟ้ามืดอย่างนี้ตูเกลือแน่นอนอืมเกลือตามสูตรอยู่แล้ว ว้าวุ่นเลยมาตุ่มที่เก้า เออไอหมูฮอกก็ขยันออกซะด้วยเกลือเลย หมูฮอกออกที่ตุเกลือเลยนะมาตูมที่สิบไปครับผมก่อนการันตีเอสนานะตูมที่สิบไม่มีหมู ท้องฟ้ามืดไม่มีหมูแปลงร่างสองดาบเหล็กแต่ skip สีทองเสียดายถ้า skip สีแดงน่าจะมาอยู่โอ้โหโดนต่อย โดนต่อยซะด้วยโอ้โหคือนอกจากอันเบโดตัวอวยแล้วก็ไม่มีตัวไหนมาอีกเลย อ่าไหนดู rate ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ยังมาท่านอายมาหน่อยดิคือใครไม่อายแต่ตูอายแน่นอนถ้ากูเกลือวันเนี้ยเพราะว่าโมไปซะเยอะต้นคลิปใครมันจะเกลือเนาะเออตู้ collab มันไม่มีใครเกลืออยู่แล้วเออมาท่านอายอูไงอายมาหน่อยโอ้โหทรามีเอลทรามีเอล มาครับมีหมูอีกแล้ว มีหมูอีกแล้วทุกคนถือกิ่งไม้เทพโอ้โห ไอหมูก็ออกเก่งเหลือเกินเอาพระเอกมาหน่อยตูมที่สิบสอง เฮ้ยคือเอสนาไม่ออกจริงหรอ อ่ายังไงท้องฟ้าเกือบมืด <laughs> เมื่อกี้มีควันแบบเกือบมืดไงตอนแรกนึกว่ามืด เออ เฮ้ยเกมไปตุ่มที่เท่าไหร่ตุ่มที่สิบสามมาสิบสามตุ่มไงท้องฟ้าสว่าง skip เลยเฮ้ย เฮ้ย นอกจากอันเบโดแล้วไม่ออกทุกตัวแบบเอสนาก็ไม่ออกจริงหรอนี่คือผมออกเอสนาไปแค่ตูมเดียวเองนะตูมของป๋าที่มาสามตัวที่เหลือแม่งไม่ออกเอสนาเลยหรอตู้เนี้ยคือมีเอสนาหรือเปล่ามาตูมที่สิบสี่อ้าวยังไงมืดนานวะเฮ้ยมืดนานมืดนานมามาแน่ skip แดงแปลงร่างสามนั่นแหละครับผมคือเกมมันมืดนานไงคือความเชื่อไงความเชื่อแบบพี่ตูนที่มันต้องมืดนานเนี่ยมันมาแน่นอนดัดควงดาบเล่นต้องโชว์หน่อยไปครับผมขอสีลุงสีลุงคมๆสีทองสีทองนี้เปลี่ยนสีหรือเปล่าแต่สะท้อนแน่นอนคือโดนหน้าแน่นอนเพราะว่าแปลงร่างสามไงมา skip แดงด้วยมาเลยกี่ตัว มาตัวแรกซะด้วยท่านอาย ท่านอาย มาโอ้ หมูฮอก โอ้โห ออสโล คือใจมันก็อยากได้อันเบโดอยู่แต่แบบไม่ต้องมาตัวเดียวได้ไหมล่ะขอตัวอื่นบ้างได้ไหมล่ะน้องแชนเทียก็ออกได้ไหมล่ะเกมตูมที่สิบห้าเอามืดนานอีกแล้ว เอส อาร์ มืดนานอีกแล้วเอสนามาเอสนามาแน่ skip แดงแปลงร่างสองมืดนานไง ใช่ปะเกมมันมืดนานมันมืดนาน <laughs> เป็นไง step มืดนานมาแน่บอกเลยมันต้องมีลุ้นอีกเอสนามันต้องออกอีกคือออกคมๆหน่อยเอสนาเนี่ยออกมาสักแบบสักสองตัวในตูมนี้อืมดึงเลยเป็นสีทองด้วยเปลี่ยนสีปะเนี่ย อืมสะท้อนสะท้อนโดนพุงไงโดนพุงแบบเจ็บๆไง มา กี่ตัวมาตัวเดียวว่ะมาตัวเดียวก็ไทซูไปเลยตัวแรกตัวที่สอง เอส อาร์ นะครับก็เป็นเกียนโมนะครับตัวที่สามเป็น R ต่อรัวๆฮิวโก้นะครับตัวที่สี่ก็เป็น R อาริโอนี่ตัวที่ห้าก็ไทซูตัวที่หกเปล่าไม่ใช่ เอส อาร์ ก็เป็นเฮนดริกเซนแล้วก็ตัวที่เจ็ด เลขเจ็ดอ้าวไม่ไม่ใช่เลขเจ็ดอ่ะ ฟรีเซียตัวที่แปดมันต้องแปดแล้วเลขแปดอ้าวไม่ใช่เลขแปด <laughs> ตัวที่เท่าไหร่วะเนี่ยตัวที่เก้าอ่ะตัวที่เก้าเขินเขินเออไอ เออเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่มีไง ผมยังไม่มีไงครับคามิล่าไม่มีนะครับทุกคนนะครับเทพพิทักษ์คามิล่าได้อยู่นะได้อยู่นะครับเห็นไหมเป็นนิวตัวสุดท้ายด้วยนะครับมาจริง เป็นนิวตัวสุดท้ายทีนี้เนี่ยพลังบ้านผมก็แบบตึงแล้วนะเพราะว่าขาดแค่ตัวเดียวตอนนี้คือเราครบแล้วในคลังขาดแค่ไอกับแชนเทีย สองตัวสุดท้ายมาหน่อยเกม มาครับตูมที่สิบหกนะ สิบหกไม่มีหมูอีกแล้วมืดอย่างนี้ skip เลยละกัน โอเค มันจะเงียบไปไหนล่ะเกมตูมที่สิบเจ็ดเลขสิบเจ็ดมานำโชคไง ใช่ไหมมันมีเลขเจ็ดอยู่มีหมูฮอกด้วยกิ่งไม้เทพแน่นอน skip แดงแปลงร่างสองกิ่งไม้เทพแน่นอน ถ้าไม่ใช่นี่แบบให้ถีบเลย ถ้าไม่ใช่นี่แบบให้ถีบเลย ให้ถีบเลย <laughs> เออเมื่อกี้แบบตูพูดเล่น <laughs> โอ้โห skip แดงทำไมอะเกมตูมที่ สิบแปดไปฮะ เฮ้ย ไอ collabo หายไปไหนหมดเนี่ยเฮ้ยเกม คือออก collabo สวยๆแค่เมื่อกี้เองนะคือออกน้องบ้อมคือลือแค่คนเดียวเองนะเกม ที่เหลือไม่ออกเลยเหรอ ที่เหลือตัวอยู่ไหนหมดเนี่ยท่านอายท่านอายหายไปไหนเนี่ยพี่คือแบบผมต้องการพี่ไงขาดไม่ได้เลยเนี่ยในทีม PVP เนี่ย มาโอ้โหเกลือเกลือแน่นอนทรงนี้เอ้ยเสมออยู่ เสมออยู่ก็ยังไงก็สีทองไปเลยไป อืม เกมบั๊กไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมขอแบบไปตั้งสติก่อนรู้สึกว่าเอสนาตัว collabo หายแต่เราไปเปลี่ยนเลยคือเปลี่ยน map เลยตัวต้องเปลี่ยน map แล้ว chapter หกแล้วก็ไปที่กิวเลย คือมันต้องอยู่ในกลุ่มอัศวินแล้วอย่างนั้นนี่ไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันเงียบแล้วเกม collabo หายนี่มาดูความขาวของเจเฟกันก่อนดีกว่าเพื่อเพิ่มกำลังใจเป็นไง ขาวจั๊ว
วันพระใหญ่นะ
ตูมที่สิบเก้านะครับไปครับตูมที่สิบเก้า ก่อนการันตีมามืดนานพลังขาวจั๊วมืดนานเออท้องฟ้าสว่างแปลงร่างสองดาบเหล็กแต่เสียดาย skip เหลือง skip ทองไม่โดนต่อยด้วยนะเอสนาหรือเปล่า เชนเทียขอเชนเทียก็ได้จะไปเลือกไอตอนการันตี มาดึงเลย เออเอาหน่อยโหโดนอีกแล้วเกมถามจริง เฮ้ย คือ collabo ออกแค่ตัวเดียวจริงเหรอนี่มันจะการันตีแล้วเนี่ยเพื่อนเฮ้ย คือเราเปิดมาทั้งหมดเกือบยี่สิบตุ่มเลยเนี่ยตุ่มที่ยี่สิบแล้วเนี่ย collabo ออกแค่ตัวเดียว ทำจริงอะไรครับเนี่ยไปต่อเลยต่อครับยังไงเกม ก่อนการันตีดาบเหล็ก ตามสูตร ผมมาแน่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสุด สุดปังเดี๋ยวเราเลือกเป็นตัวของไอก่อนแล้วกันเพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบมันเป็นพระเอก <laughs> ต้องมาเล่นคู่กับอันเบโดนะครับที่เหลือเนี่ยผมจะซัดแม่งไม่หมดเลยนะครับตูไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าตูเกลือแล้วใครมันจะเกลือเนาะเออตู้ collab มันไม่มีใครเกลืออยู่แล้วเออตุ่มที่ยี่สิบเอ็ดมาครับผมเออไอหมูฮอกอ่ามีป่าโอเคตุ่มที่ยี่สิบสองอ่ะไม่ไหวแล้วมันขนาดนั้นกันเชียวเหรอเช่นเทียไม่ออกเลยอ๋อโอ้โห มันจะออกไหมล่ะเกมไหนเอาให้มันออกดิเอาให้แบบเพนหมดตูดไปดิตุ่มที่ยี่สิบสามเออ skip รัวๆอือไอ้นี่ก็ขยันออกซะด้วย คือมาตัวเดียวนี้มาใหญ่ skip รัวๆ skip รัวๆเฮ้ยเชนทีหายไปไหนเนี่ยทุกคนคือมันหายไปไหนเนี่ยน้องเนี่ย เหลือเพชรไว้ไปซื้อ flare ด้วยคือมันจะไม่ออกจริงหรอ อะไรครับเนี่ย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยยังไงจำตูมไม่ได้แล้วตูมนี่เท่าไหร่เนี่ยช่างแม่มนะครับเออไอ้นี่ก็ออกเก่งเหลือเกินคือมาตัวเดียวออกรัวๆเลยเออเอาหน่อยอะไปให้หมดไปเอาให้หมดไป แทนเทีย แทนเทีย อาการมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาหน่อยยังไง ฮะ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยไม่ออกจริงหรอจะครบแล้วเนี่ยคือเพชรจะหมดแล้วไม่ใช่จะครบเพชรจะหมดแล้วเนี่ยเกมออกอีกแล้วไอ้ทรามีออกอีกแล้วเพชรจะหมดแล้วเพชรหมดแล้วเพื่อน กลุ่มสุดท้าย เชนเทียไปเขินๆไหมท้องฟ้ามืดด้วย ท้องฟ้ามืดอ่ากระพริบตา skip แดงถือกิ่งไม้เทพแน่นอนกิ่งไม้ต้องเทพเอ้ยไม่โดนต่อยด้วยผมว่ากิ่งไม้เทพอย่าเพิ่งนับศพว่ะ อย่าเพิ่งนับศพถ้าเพชรมันหมดว่ะมา เออดึงเลยเป็นสีฟ้าด้วยคุ้มค่าเน็ตมาล่ะเกมโอ้โห โอ้โหลบเกมทิ้งดีกว่าไม่เล่นละเจ็ดบาทเกมโง่การันตีไป แปดเปอร์เซ็นต์ เชนเทียมะฮึบ คือ เก้าร้อยเพชรเกือบเก้าร้อยเพชรมึงออกตัวเดียวอ่ะเกมหนำจริงนะครับอันเบโดนะออกมาแค่ตัวเดียวงงงงจัด นึกว่าจะแบบ ulti จะได้เยอะๆอะไรครับเนี่ยเกมทีนี้แบบไม่ต้องซื้อแฟชั่นแฟชั่นแล้ว นะแฟชั่นเพชรไม่ต้องซื้อแล้ว เอาไปเติมดีกว่า <laughs> แฟชั่นนี้ไม่ต้องมาแน่ <laughs> นะคือคือลืออ่ะเดี๋ยวเราก็ลาไปกับอันเบโดเลยแล้วกันคือแบบโคตรเศร้าอ่ะ โอเคใครที่แบบชอบความเกลือเนี่ยก็กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะส่วนคลิปหน้าก็เป็น คลิปอะไรเกมไหนก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนนะครับตูโดนเลย แย่หลอกตูเลยนะครับเพชรตูหมดเกลี้ยงทั้งตูดเลยนะไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีผม